สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ขอนำเสนอสมุนไพรที่อาจจะเป็นที่คุ้นเคยคุ้นหูกันดีนะคะ คือสมุนไพรที่เข้าตำรับยาตีพลา ออกเสียงว่าตีพลานะคะ เมื่อก่อนเราจะออกเสียงตีพลา ซึ่งเป็นการออกเสียงที่ผิด จริงๆแล้วต้องออกเสียงว่าตีพลา ตรีแปลว่าสาม ส่วนพลาก็คือผลไม้ นั่นก็คือจะมีผลไม้สามชนิดประกอบด้วยสมอไทย สมอพิเภก แล้วก็มะขามป้อมนะคะ วันนี้ที่เราจะเอามานำเสนอก็คือต้นสมอพิเภกค่ะ ด้วยความที่ต้นสมอพิเภกต้นจริงๆเขาจะเป็นต้นสูงใหญ่มาก เพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาต ถ่ายเฉพาะบางส่วน คือ พอดีของที่สวนสมอพิเภกออกลูกพอดี ซึ่งตื่นเต้นมากนะคะ <laughs> ไม่คิดว่าจะได้เห็นลูกเขาจริงๆจากต้นขนาดนี้นะคะ ก็วันนี้ก็เลยต้องจับเขาตะแคง เพราะว่าเขาเป็นไม้ใหญ่ค่ะ ไม้ใหญ่โตไว <laughs> ก็เลยเอากระตะเอากระถางมาตะแคง เพราะอยากให้เห็นลักษณะของใบนะคะ แล้วก็ลูกของเขา แล้วก็เปรียบเทียบกับด้านบนสีเขียวที่เห็นนั่นคือสมอไทยนะคะ ลูกจะใหญ่กว่า อ่ะ มาดูคำบรรยายของเรื่องสมอพิเภกกันในหนังสือเก่านะคะ พูดถึงสมอพิเภกเอาไว้ว่า สมอพิเภกเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ใบกลมโตเกือบเท่าใบกลาง คือถ้าอ่านตำราโบราณอย่างที่บอกเอาไว้นะคะว่าจะมีการอิง ขนาดอิงลักษณะกันไปกันมากับ ไม้ต้นอื่น เพราะฉะนั้นเราก็ ก็ต้องมีความเข้าใจหรือว่าจะต้องมีความต้องรู้จักไม้ชนิดที่เขาอ้างอิงถึงหรือต้องไปหาค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะเอามาประกอบกันว่า มันเป็นยังไง อย่างสมอพิเภกเนี่ยตำราเก่าเขาจะระบุเอาไว้ว่า ใบโตเกือบเท่าใบกลาง กิ่งก้านห้อยย้อยลงมาเช่นสมออื่นๆ ดอกออกเป็นช่อเล็กๆ สีขาวๆเขียวๆ ผลกลมโตขนาด ผลหมาก แสดงว่าจะต้องเป็นหมากลูกเล็กหน่อย สีน้ำตาลเหลือบขาวคล้ายกำมะหยี่ นะคะ เดี๋ยวเรา ฟังคำบรรยายก่อนแล้วมาค่อยดูรายละเอียดกันเนาะ ผลสีน้ำตาลเหลือบขาวคล้ายกันกำมะหยี่ ผลดกติดเป็นพวงๆ ไม้นี้ปลูกกันมากตามวัดวาอาราม เพราะเป็นไม้ร่มได้ดีมาก ใบดกและหนาทึบ และมีขึ้นเองตามป่าทุกภาค แสดงว่าไม้ตัวเนี้ยพบได้ทุกภาคในป่านะคะ สามารถใช้เป็นร่มเงาได้เพราะมีใบหนาทึบ ประโยชน์ทางยา สรรพคุณยาโบราณกล่าวว่าสมอพิเภก ผลอ่อนมีรสเปรี้ยว แก้ไข้แก้ลม ผลแก่มีรสฝาด แก้โรคในตาบำรุงธาตุ แก้ไข้ แก้ริดสีดวง เมล็ดในแก้บิด ใบแก้บาดแผล ดอกแก้โรคในตา เปลือกต้นขับปัสสาวะ แก่นแก้ริดสีดวงพรวก รากแก้โลหิตอันทำให้ร้อน แพทย์ในแพทย์ตำบลกล่าวว่ารสฝาดประจำธาตุ ชื่อที่เรียกในประเทศไทย สมอพิเภก ภาคกลางเรียกสมอใหญ่ แล้วก็จะมีคำที่เขาเรียกว่าเป็นคำอะไรล่ะ เป็นคำแฝงเชิงเปรียบเทียบหรือเป็นคำกรที่ซ่อน ซ่อนตัวยานะคะ เขาจะเรียกว่าลูกหมอพ่อยักษ์ ก็คือสมอพิเภก แล้วก็มีชื่อสมอแหน แหนขาว แหนต้นนะคะ ทางพายัพ พายัพนี่ภาคใต้ไหม เรียกว่าต้นแหนนะคะ ในขณะเราอ่านในตำราเก่าปีสองสองเขาก็ยังอ้างตำราที่เก่าไปกว่านั้นคือในตำราแพทย์ตำบลนะคะ ใครมีก็เอามาเซฮัลโหลกันหน่อยนะคะ ตำรา ตำราแพทย์ตำบลโบราณจะเก่ามาก จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งของลูกสมอพิเภก ก็คือคำว่าสีน้ำตาลเคลือบกำมะหยี่ ตอนแรกเราเข้าใจว่าผลเขาขึ้นราจริงๆไม่ใช่นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเคลือบขาวเหมือนกำมะหยี่ ต้องขอโทษที่สมอไทยอาจจะดู <laughs> สีกระปุกกระปะหน่อยเพราะว่ารอเข้ากล้องหลายวัน แต่อยากจะบอกว่าอันนี้สมอไทยชุดเนี้ยซื้อลูกมาเก็บไว้น่าจะเดือนกว่าแล้วนะคะ เราก็เอาไปโยนไว้ <laughs> กะว่าจะให้เขางอกเพราะคิดว่าคงไม่ได้เข้ากล้องแล้ว วันนี้พอได้ลูกสมอพิเภกเลยไปหาเก็บเขาตามพื้นดินที่โยนโยนไว้ สภาพเขาก็ยังสดเขียวดีมากเลยอะค่ะ นี่เป็นเดือนละ ไม้ที่ทนทนแบบนี้ไม่น่าล่ะถึงได้สามารถที่จะช่วยเรื่องของอายุวัฒนะได้ แต่ทีนี้เรื่องขนาดของลูกเนี่ยมันก็เป็นไปตามขนาดของต้นเนาะ อันนี้สมอพิเภกเป็นสมอพิเภกปีแรกของต้นนี้ เป็นไปได้ไหมที่ถ้าถ้าต้นเขาออกลูกหลายปีกว่านี้เขาจะลูกใหญ่กว่านี้ นะคะ ก็จดจำลักษณะไว้ ตำรายาตรีผลาเนี่ย ตอนนี้ต่อให้คนไทยจะใช้หรือไม่ใช้ แต่ว่าเมืองนอกพวกฝรั่งนิยมกันมากนะคะ ใช้เป็นยารักษามะเร็ง รักษาอาการไขมันพอกตับอะไรมากมายจิปาถะเลย ก็แล้วแต่ละเนาะว่าเราจะใช้ของไทยไหม แต่มันดังไกลไปถึงเมืองนอกแล้วต้นนี้ แล้วก็เราเคยเห็น ยาที่เอามาบรรจุ แคปซูลขายกันแพงๆ เพราะว่าคนทุกวันนี้ตาจอประสาทตา เส้นประสาทตาจะเสื่อมกันมาก ในตำรับในตำรับที่เขาเอามาใส่แคปซูลขายกัน หลายร้อยบาทอะ ที่บำรุงสายตาจากอาการที่จ้องจอคอม หรือจ้องจอโทรศัพท์นานๆนะคะ แล้วมีปัญหาน้ำตาแห้ง หรือว่า เกิดการเสื่อมของกระจกตาจอตาเนี่ย ในตำรับเห็นใส่สมอพิเภกด้วย แต่ถ้าดูอ่านจากตำรับยาอ่านจากสรรพคุณทางยาเมื่อกี้ ส่วนของสมอพิเภกที่จะใช้เกี่ยวกับเรื่องตาจะเป็นส่วนของดอก ก็แล้วแต่นะคะว่าเราจะเอาไป ปรุงให้เข้ากับยุคกับสมัยยังไง อันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟัง ตามตำราที่ระบุเอาไว้เฉยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูต้นสมอพิเภกต้นที่สวนที่ทำให้ออกลูกชุดนี้ออกมานะคะ ในอีก สวนหนึ่งเดี๋ยวไปไปเที่ยวสวนกันค่ะ